สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันในเกม Boomz คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาโดนัทเติมเงินนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งสายฟรีและสายเติมเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นวิธีที่จะหาได้ก็มีเพียง การที่เราจะมาซื้อจากเอ้ยขายของลานประมูลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการผนึกของก่อนและ ใช้หาผนึกยังไงหากเราเป็นสายฟรีนะครับ ก็ เราจะได้ผนึกอาทิตย์ละห้า ห้าชิ้นนะครับ โดยได้จากภารกิจตรงนี้นะ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างครับ นี่มันจะมีผนึกให้เราห้าอัน อันนี้ให้สะสมค่า activate ก็คือทำ quest กิจกรรม activate ทุกวันตรงนี้ครับ พอเราทำครบ เยอะๆ ได้แต้มเยอะทุกวันนะครับ มันก็สะสมแล้วก็ได้ของมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเอง แล้วก็เห็นตรงนี้เราจะได้แค่ห้าอันใช่ไหม ซึ่งหากเราต้องการจะผนึกของอ่ะ เอามาขายอ่ะ เช่นพวกชุดพวกอะไรเงี้ย มันต้องใช้ สิบห้า ชิ้นนะครับ ก็ หากเราเป็นสายฟรีแล้วต้องเก็บถึงสามอาทิตย์นะ แล้วก็หากเป็นสายเติมเงินเราก็ สามารถอาทิตย์เดียวแล้วเราก็เอาเงินอ่ะ โดนัทเติมของเราซื้อได้ครับ แล้วก็ เอาของฟรีที่ได้มาเป็นกำไรเพิ่มเติมนะครับ ก็โดยวิธีการผนึกครับ ถ้าเรามีไอเทมอยู่ในช่องกระเป๋านะครับ ให้เรา ต่อมากดใช้ไอเทมรูกุญแจสีม่วงนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเลือกผนึกว่าทำผนึกชิ้นไหนนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะหาของไม่เจอ มันจะมีตัวเลือกผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็ให้เรากดดูนะ ให้เรากดดูว่าของที่เราจะ ขายเนี่ยเป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิง เผื่อเราดันได้ชุดที่มันเป็นของผู้ชายมาอะไรเงี้ย เราจะหาไอเทมไม่เจอนะครับ แล้วก็ถ้าแบบต้องการเติมเงินซื้อ เราจะ เอ่อซื้อได้ จากไหนอยู่ในไอเทมหมวดหมู่ไอเทมนะครับ กดฟังก์ชันนะ นี่อยู่อันนี้ครับ หนึ่งร้อยโดนัทต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทำการหาเงินด้วยวิธีนี้นะครับ ก็ โดยการผนึกชุดไปขาย แล้วผมก็ได้ทำการ อ่าจะมาบอกวิธีการคิดราคาของลานประมูลด้วยแล้วกัน โดยผมมาได้ทำการขายของโดยการตัดหน้าคนอื่น และของอ่ะจะขายออกไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตั้งกัน ก็หากเรามีไอเทมนะครับ ปุ๊บปุ๊บแล้วกดจิ้มไปสองทีมันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งราคา โดยราคาด้านด้านบนเนี่ย มันจะขึ้นมีเป็นราคาด้านบนแล้วก็ราคาด้านล่างนะครับ ด้านล่างต้องราคามากกว่าด้านบนนะครับ ห้าสิบหรือนิดหนึ่งก็ได้ ก็แนะนำให้เช่นแบบตอนนี้นะครับ สมมุติเรามี อุปกรณ์ เนี่ยเลือดสายฟ้าแล้วเราต้องการขาย แล้วตอนนี้มีคนขาย อยู่ที่ สองพัน โดนัท แล้วก็ประมูลอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากออกไวๆ เราทำยังไง เราตั้งด้านบนเป็น พันเก้าร้อย ครับ แล้วราคาข้างล่างเนี่ยเป็น สองพัน หากมีคนต้องการจะปิดเลยทันที เขาก็จะจ่าย สองพัน แล้วเขาก็จะได้ของไปทันที แล้วเราก็ได้เงินทันที ซึ่งนี่ก็มีตัวอย่างในการที่ผมได้แล้ว ผมหาแป๊บหนึ่ง นี่ประมูลสำเร็จ โดยเกมนี้นะครับ คิดภาษีประมูลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมขายไปได้ สองพัน โดนัท แล้วผมโดนหักไป หนึ่งร้อย โดนัทนะ ได้กลับมา เก้าร้อย โดนัท ซึ่งได้กำไรทั้งหมด เก้าร้อย โดนัทนะครับ เพราะว่าใช้ผนึก สิบห้า อันก็จริง แต่ว่าผมใช้ของฟรีที่ได้จาก quest รายสัปดาห์นะครับ ห้า อันทำให้ได้กำไร เก้าร้อย โดนัทนั่นเอง หากใครใส่เป็นสายฟรีก็ไม่ต้องน้อยใจไป เราเก็บ สาม อาทิตย์ก็เท่ากับว่าถ้าเราได้ของที่ขายได้นะ เราก็จะได้เงินเต็มๆเป็นโดนัท โดยที่เราไม่ต้องเติมเลย แล้วก็ทีนี้ใครที่มีโดนัทนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อของตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ นี่แพ็คคัดสรรครับ จะมี หนึ่ง วันใช้ หนึ่ง โดนัทครับ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ไม่ต้องรีบใช้ แล้วก็แพ็คอาทิตย์แล้วก็แพ็ครายเดือน ก็คอยซื้อไว้ หนึ่ง โดนัท หนึ่ง โดนัท ทำให้เราประหยัดโดนัทไปได้เยอะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยใช้โดนัทหรอก ผมจะใช้แต่แบบซื้ออันที่มันคุ้มๆ แล้วก็ประหยัดประหยัดนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยากเติมเข้าไปเยอะนั่นเอง คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับกับการหาโดนัทนะ ก็ลืมบอกไปว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะขายอะไรได้นะครับ ว่าของที่เรามีขายได้หรือเปล่า ก็เช่นสมมุติผมตอนนั้นที่ผมขายได้เป็นชุดโทสะโทสันโซลันนะครับ ก็อยู่ในหมวดเสื้อผ้านะครับ ก็มาดูว่ามีคนประมูลหรือเปล่า ก็ประเด็นก็คือตอนนี้ยังไม่มีผู้เล่นประมูลลงประมูลแข่งเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเราไปขายนะครับ มันอาจจะไม่คุ้ม อาจจะไม่คุ้มนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเอาไปขายน่ะ มีคนหนึ่งครับ เขาถ้าเกิดมีคนประมูล มันจะมี มีคนซื้ออ่ะ มันจะมีชื่ออยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ ก็ตอนนี้คือแบบมีขายหลายชุดมาก ราคาก็แบบถูกลง ถูกลงมา ถูกลงมา ก็ยังไม่มีคนซื้อนะครับ เราอาจจะต้องขายตัดราคาคนอื่น อาจจะเหลือเป็นพันแปด ด้านบนพันแปด ด้านล่างพันเก้าเนี่ย เพื่อให้มีคนซื้อนะครับ หากมีคนซื้อแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีชื่อแบบนี้ขึ้นมา จะมีชื่อแบบนี้ขึ้นมา ก็ต้องพิจารณาดูว่าถ้าเราผนึกไปแล้วเราจะขายได้หรือเปล่า ถ้าขายไม่ได้นี่ก็คือแบบเสียโดนัทฟรีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อันตรายอยู่ เพราะว่าผนึกทีหนึ่งใช้เป็นพันโดนัทเลย ก็พิจารณากันให้ดีครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จุเบจุเบ